สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ที่เกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Connect Con N สามตัว Net นะครับผม นั่นก็ เป็นเกมแนว Roll and Write นะครับ จากค่ายโฟคามาครับ ก็เป็นสปอนเซอร์กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นเกมที่ออกแบบโดยคนไทยนี่แหละครับ โดยที่เราจะทอยลูกเต๋าครับ แล้วก็พยายามเอาแต้มจากลูกเต๋าเนี่ยมาวาดมาเขียนนะครับในแผ่นกระดาษเนี่ยให้ได้แต้มเยอะที่สุดครับ โดยที่มันก็จะมีกฎข้อบังคับอะไรมากมายครับ และรวมถึงมี Objective หลาย ๆ อย่างให้แย่งกันตรงกลางด้วย เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้ effective ที่สุดครับ แล้วก็แย่งของตรงกลางเป็นของเราให้ได้ก่อนคนอื่นนั่นเองนะครับ เกมนี้ก็เล่นได้ สองถึงสี่ คน แต่ความจริงเล่นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะ เพราะว่ากระดาษเนี่ยให้มาเยอะมากๆ แต่ว่าพอเล่นเยอะเนี่ย ก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนึงนะครับ ไว้เจอไปดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้ครับ Connect เนี่ยน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม อ่านี่ก็เป็นหน้าตา setup ของเกมนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดการ์ดภารกิจมาสามใบนะครับ โดยที่มีภารกิจอ่าเป็นแบบจุดเดียว สอง จุดและ สาม จุดเนาะก็คือด้านหลังด้านหลังการ์ดก็จะมีเบาะนะครับจากหลากหลายใบเลยนะครับ เราจะสุ่มมาแค่ สาม ใบเท่านั้นทำให้เล่นแต่ละรอบเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับ รวมถึง Connect ห้า ครับ อีก สี่ แบบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดแต้มนะ เหมือนว่าใครทำ Connect ห้า ได้ก่อนก็จะทำนี้นะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆ กับคนที่ทำได้ที่หลังนะ แล้วก็ต้องมาแย่งกันทำเพราะว่ามีคนทำไปแล้วอันนึงมันจะคว่ำครับอ่าแล้วก็จะมีการ์ดอันนี้อ่าจะเป็นการ์ดเอาไว้วางลูกเต๋าแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับ และผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ชีตไปคนละหนึ่งแผ่นครับ รวมถึงดินสอคนละหนึ่งอันนะครับอันนี้เป็นเกมอันที่ผม ระหว่างเหมือนแบบเขียน example ไว้ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ เกมนี้จะเล่นกันหมด สิบสอง รอบครับ โดยในแต่ละรอบอ่ะจะเกิดการทอยลูกเต๋าของ active player สมมติตอนนี้ผมเป็น active player แล้วผมทอยปุ๊บเนี่ย active player ก็จะเลือกครับว่าจะเอาลูกไหนอ่ะไว้เป็นแบบว่าเป็นโซนนะ และอีกลูกไหน สอง ลูกเนี่ยเอาไว้เขียนนะครับ โซนคืออะไรสมมุติเลขสองนี่ใช่ไหมเราก็จะเขียนที่โซนเลขสองนั่นเองเห็นเลขสองใช่ไหมก็คือโซนนี้ครับ เราจะสามารถเขียนเลข สาม และเลขหกอะลงไปในโซนนี้ได้ตรงไหนก็ได้นะครับอ่าแล้วก็พอเราเขียนกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาดูว่าเราได้คะแนนอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตาคนต่อไปคนต่อไปก็จะเอาลูกเต๋าเนี่ยคนทางซ้ายเราเนี่ยนะครับเอาไปทอยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยเขาก็เลือกเฮ้ยเขาอยากจะเขียนโซนไหนอยากจะเขียนเลขอะไรนะครับ แล้วทุกคนต้องทำตามนี้ไม่ใช่แค่คนทอยนะ ทุกคนต้องทำตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะมาเขียนที่โซนหกนี่ครับแล้วก็เขียนเลขหนึ่งกับเลขสามลงไปในนั้นนะครับ แล้วผู้เล่นคนทางซ้ายคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคนทอยลูกเต๋าต่อนะครับวนตามเข็มไปเรื่อยๆเองนะครับ แล้วเล่นเงี้ยครับไปจนถึง สิบสอง สิบสอง ครั้งนะครับ โดยที่แบบทอยครั้งหนึ่งก็มาดูไอเนี่ยโซนสามเลขห้าเลขหกแล้วก็เขียน track ไปจะได้ไม่ลืมด้วยเผื่อมาย้อนดูว่าเราเขียนผิดถูกอะไรยังไง หรือเพื่อนมาจับโกงเราได้เอ้ยทำไมมึงแอบเขียนเลขนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็รวมถึงเนี่ย เป็นการ tag รอบด้วย เพราะว่าถ้าเขียนจนหมดแล้วเนี่ยก็จะจบเกมนะครับพอจบเกมแต้มมาจากไหนบ้างเอาเอาแต้มตอนจบเกมก่อนเนาะก็จะมีแต้มจากการ connect ครับเพราะว่าเวลาหลังเราเราเขียนเสร็จใช่ไหมเราสามารถที่จะ connect ได้ครับเพื่อที่จะทำแต้มนะครับ อย่างเช่น ซึ่งการ connect เนี่ยจะต้องเป็นเลขเรียงหรือเลขซ้ำเท่านั้นครับอย่างเช่นอย่างเช่นผมทำให้ดู สมมติบังเอิญว่าผมเขียนนี้ได้นะครับอ่าเนี่ยห้าห้าห้าใช่ไหมเลขซ้ำครับเราก็วงไว้วู้ เพื่อให้ connect นะครับอันนี้เรียกว่า connect สามว่า connect จากสามอันเนาะพอ connect สามนี่ครับเราก็เลือกวงอันนึงเราอยากได้กี่แต้มอยากได้สามแต้มก็วงที่สามแต้มครับอ่าแล้วแต่เลยนะครับเอาผมวงนี้แล้วกันนะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวตอนจบเกมเป็นสามแต้มนะครับและหลังจากที่เราวงเสร็จเนี่ยครับเราจะมีความสามารถตรงนี้ด้วยที่ใช้ได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งต่อหนึ่งเกมเท่านั้นเลยก็คือเนี่ยเราใช้ได้ถ้าเราเมื่อไหร่เราใช้เราใช้เราก็กากบาททิ้งนะครับซึ่งความสามารถทุกอย่างเนี่ยก็เขียนอยู่ในหลังคู่มือทั้งหมดอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็บอกว่าเนี่ยปรับลูกเต๋าตัวเลขขึ้นหรือลงสูงสุดได้ไม่เกินสองครั้งนะครับอ่าเวลาใช้ก็กากบาททิ้งเลยใช้หนึ่งครั้งก็กาทิ้งใช้สองครั้งก็กาทิ้งเพราะนั้นใช้คุ้มครับก็คือจังหวะที่ทอยเสร็จปุ๊บเราอยากปรับหน้าเต๋าเราก็ใช้ได้แต่หน้าเต๋าที่ปรับเนี่ยไม่ได้ส่งผลกับคนอื่นนะส่งผลกับเราคนเดียวนะครับอ่าก็ทำให้มีข้อแตกต่างนิดนึงหรือถ้าเราอยากได้นี้อันนี้ถ้าเป็นรูปสายฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาเนี่ยให้เรากาทิ้งทันทีนะครับคือต้องใช้ทันทีครับอันนี้คือวาดเลขหกใส่ตรงไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีการ connect เล็กๆเนี้ยก็ช่วยเราทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะและรวมถึงมีแต้มด้วยเนี่ยตอนจบเกมเนี่ยก็จะเป็นสี่แต้มก็เราก็มาดูว่าเราวงอะไรได้บ้างอันไหนที่ใช้หรือไม่ใช้ก็มีแต้มทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่าใช้แล้วแต้มหายนะ ก็จะมีแต้มจาก Connect สี่จะคล้ายๆ Connect สาม เลยคือได้เลือกโบนัสครับแล้วก็จะได้แต้มจากโบนัสหรือจะเอาเนี่ยหกแต้มเพียวๆก็ได้แล้วแต่นะครับอ่าพอเลือกโบนัสแต่ว่า Connect สี่เขาจะมีแต้มพิเศษให้ด้วยขึ้นอยู่กับ shape ที่เรา Connect นะครับถ้าเรา Connect เป็น shape นี้ได้ใช่ไหม ก็ถ้าเราเป็นคนแรกแบบว่ายังไม่มีใครเคย Connect เลยหรือคนแรกพร้อมกับคนอื่นเนาะสำหรับ shape นี้แล้วก็กากบาทนี้ไปเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มให้อีกสี่แต้มนอกจากที่จะได้โบนัสครับนอกจากนั้นเนี่ยคนอื่นถ้า connect shape นี้ครั้งแรกของเขาเขาจะได้หนึ่งแต้มนะครับและครั้งต่อไปที่เขา connect shape นี้ได้จะไม่ได้แต้มแล้วแต่จะได้กาตรงนี้แทนเพราะนั้นการ connect สี่ต้องพยายามทำให้แบบมันต่าง shape กันนะเพื่อให้ได้แต้มให้แบบดีที่สุดประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกมากขึ้นแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเองยกเว้นว่าเอ้ยยังไม่มีใครเคยทำ shape นี้เลยเราก็มาเอานี้ก็ได้นะครับเพื่อที่เราสี่แต้มก่อนชาวบ้านเขานะครับและแน่นอนก็จะมีแต้มจาก connect ห้าครับถ้าเกิดว่าในช่วงเคลมก็คือหลังจากเขียนเลขเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราได้ connect ห้าคือเลขเรียงหรือเลขซ้ำเนี่ยนะครับยกเว้นบางอันอย่างเช่นสองอันนี้ครับเขาบอกว่าเลขต้องเป็นซ้ำเท่านั้นเพราะมันเรียงไม่ได้มันมียึกยักเอ่อเนี้ยมันเรียงได้นะเพราะมันเส้นตรงนะครับมันแบบมันไล่ตรงไปไม่มีทางแยกเนาะ พอ connect ได้เนี่ยครับพอในช่วงเคลมเนี่ยนะครับก็ให้มาดูว่ามีใครได้อันนี้ด้วยไหมนะครับอาจจะได้มากกว่าหนึ่งคนไงนะครับเสร็จแล้วคว่ำครับ จะไม่มีใครทำ shape นี้ได้อีกแล้วเหลือสาม shape ให้เลือกทำแล้วทิ้งใบนี้ออกไปใบหนึ่งอ่าในรอบครั้งต่อไปมีใครไปทำเนี้ยจะได้แค่สิบสี่แต้มแล้วแทนที่จะเป็นสิบหกแต้มนะเวลาได้ก็เขียนไว้อย่างนี้เนี่ยผมได้ F ใช่ไหมสิบสี่แต้มได้ตอนที่เป็นสิบสี่แต้ม F คืออะไรก็นี่ไง อ่าผมได้ shape นี้เนี่ยเนี่ย shape นี้เห็นไหมครับอ่าแล้วก็เราก็เขียนไปนะครับแล้วก็จะรวมแต้มนะครับนอกจากนั้นก็จะมีแต้มตามนี้ดูลูกศรนี้ดิเห็นไหมจะมีลูกศรตรงนี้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 เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับก็ให้มาดูแถวเนี้ยว่าเต็มหรือเปล่าครับอ่าถ้าเต็มเนี่ยก็จะได้สามแต้มนะครับแต่ถ้าเต็มแล้วเลขไม่เท่ากันเลยเลขแบบแบบมีครบหนึ่งถึงหกเลยนะครับจะได้หกแต้มแทนนะครับหรือถ้าเลขเท่ากันหมดเลยนะครับอ่าหรือเป็นเลขอ่าเลขเท่ากันหมดเลยเนาะก็จะได้แปดแต้มแทนนั่นเองนะครับอ่าก็ หรือเรียงก็ได้อันนี้ไม่เท่าแบบไม่เรียงอันนี้เรียงก็ได้หนึ่งถึงหกแต่เรียงเลยนะครับหรือเท่ากันนะครับจะได้แปดแต้มแทนเราก็จะมาดูแถวแนวนอนเนี่ยสามแถวเนี้ยอ่ามีกี่แต้มนะครับแล้วก็แถวแนวตั้งมีกี่แต้มนะครับก็เขียนแต้มไปต่อไปก็คือแต้มจุดกับแต้มเส้นครับแต้มจุดคืออะไรแต้มจุดคือถ้าเกิดว่าเราเขียนเลขเนี่ยเห็นไหมมันจะมีจุดวงกลมตรงกลางครับถ้าเราเขียนเลขรอบๆเขาได้หมดเลยนะครับเนี่ยรอบๆเนี่ยให้เราระบายจุดตรงกลางครับ เออตอนจบเกมเนี่ยจะได้จุดละหนึ่งแต้มนะครับเป็นโบนัสด้วยอ่านอกจากจะได้อย่างอื่นแล้วนะก็ยังได้จุดหนึ่งแต้มลืมบอกไปไอ้การวง connect เนี่ยนะครับจะไม่สามารถไปเอา connect อื่นได้นะอย่างเช่นมีห้า ห้าขึ้นมาแล้ว connect สามอีกไม่ได้นะครับเพราะว่าเลขหนึ่งอ่ะช่องหนึ่งอ่ะใช้ connect ได้แค่ทีเดียวเท่านั้นก็ต้องไปหา connect ที่อื่นเอานะครับแต่ว่าไอ้การนับแต้มตรงนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว connect อ่า connect จะมีแค่สาม สี่ ห้านี้นอกนั้นไม่ได้เรียกว่า connect นะครับต่อไปก็คือการโยงถ้าเกิดว่าเราสามารถมีเนี้ยสามอันที่ติดกันนะครับอาจจะติดกันอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าไอ้วงกลมตรงกลางนะที่ได้มาจากการเติมเลขจนเต็มข้างๆหรือติดกันอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับก็จะได้เส้นละสองแต้มนะครับอ่าถ้าทำได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็คือแต้มจากสามใบนี้ครับว่าเราได้กี่แต้มมันอ่าจากมันนะครับอย่างเช่นใบนี้ใบนี้ก็คือตอนอ่า คือเกมนี้เล่นเล่นสิบสองรอบเนาะแต่ใบนี้ก็บอกว่าครับ fourth round นะครับก็คือ before the end of fourth round คือก่อนที่จะจบรอบสี่เนี่ยมาดูว่าเราอ่ะได้ connect สามถึงสามอันหรือยังนะครับถ้าถึงนะครับเอาไปด้วยสี่แต้มนะอ่าแล้วจะคว่ำไปเลยก็ได้เพราะมันมีผลแค่รอบสี่นะครับอ่าก็ก็เขียนตรงนี้ไป นี่ใบแรกนะครับใบที่สองอันนี้ก็คือทุกครั้งที่ทำได้ก็เอาไปเลยนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเราทำสี่ connect ได้คนแรกนะครับเอาไปเลยแบบสี่ connect สองครั้งได้คนแรกเอาไปเลยห้าแต้มนะครับนอกจากนั้นถ้าใครมีใครมาทำได้อีกนะครับได้เพิ่มแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับแต่อันนี้คือไม่มีแบบมีผลตลอดทั้งเกมนะอ่าก็ต้องแย่งกันความเร็วนะครับส่วนสุดท้ายอันนี้นะครับผมอันนี้ก็คืออ่า before the end of the fifth round นะครับ fill สอง circle นะครับอ่าก็คือก่อนที่จะจบรอบห้านะครับมีไอ้วงกลมอันเนี้ยตรงกลางเนี่ยครบสองอันนะครับอ่ามีอย่างน้อยสองวงนะครับอ่าจะได้ไปห้าแต้มด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีแต้มทั้งหมดแล้วนะครับนอกจากนั้นครับเกมนี้ยังมี free action ในจังหวะที่เราจะต้องเขียนเลขครับแต่เราไม่สามารถเราแบบอยากเขียนเลขอื่นอ่ะแบบไม่อยากเขียนสองอยากเขียนหกอะไรเงี้ยเราสามารถกากบาทอย่างนี้ได้นะครับอ่าอันนี้คือทำได้เรื่อยๆนะอ่าในกรณีที่อยากเขียนเลขอื่นไปแล้วก็กากบาทอย่างนี้แทนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของการที่เราเขียนไม่ได้อย่างเช่นแบบเอ้ย มีคนให้เขียนโซนสองแต่โซนสองเราเต็มหมดแล้วนะครับเราก็สามารถกากบาทได้อ่านะครับในกรณีที่เขียนไม่ได้นะแต่ถ้ามันเรากาเต็มหมดแล้วเราเขียนไม่ได้อีกเราแพ้เลยนะออกจากเกมเลยไม่ต้องนับแต้มเลยนะครับแต่อันนี้คืออะไรตอนจบเกมครับเราจะมีลบแต้มตามนี้อันนี้คือลบหกแต้มนะครับแต่ถ้าเรากาอีกก็ลบสิบแต้มกาจนเต็มเนี่ยลบยี่สิบแปดแต้มนะครับอย่าลืมเอามาหักลบตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะหลังจากสิบสองรอบนั่นเองนี่ก็คือ Connect นั่นเองนะครับ C O N สามตัว E A T อย่าลืมนะถ้าจะ search ชื่อเกมนี้ N มีสามตัวนะครับผมอ่านี่ก็อ่าเดี๋ยวให้มาดูการ์ดนิดนึงนะคือการ์ดนี่ก็จะมีเยอะมากๆนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นการ์ด อ่าตัว Objective เล็กข้างบนนะครับแล้วก็มีการ์ด Connect ห้านี่ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอันนี้ผมมี promo ด้วยนะครับผมอ่าไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรยังไงนะก็สามารถที่ไปถามที่เพจ โฟร์ comma ได้นะครับอ่าก็เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผมกับ Connect Connect โฟร์ ครับก็ เป็นเกมชิวๆนะอ่าใครที่เป็นสาย roll and write เนาะและผมชอบนะครับคือผมอะเล่น roll and write มาเยอะแล้วก็เล่นเกม puzzle แบบ pattern laying เงี้ยมาเยอะเยอะมากเลยนะผมว่าผมเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่ง pattern laying ที่ผมชอบคือ pattern laying ที่มีความยืดหยุ่นครับเกมนี้ก็มอบอันนี้ให้ผมนะครับตรงที่เออมีเราสามารถยอมยดยอมลดแต้มได้นะเพื่อที่จะ เขียนตัวเลขที่เราต้องการหนึ่งและสองคือมีโบนัสที่หลากหลายครับที่เวลาเราได้โบนัสปุ๊บเฮ้ย มันทำให้แบบเหมือนเราได้ทำ combo อะไรด้วยแล้วก็มีความยืดหยุ่นในตัวด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการที่เฮ้ยมันไม่ใช่แบบว่าบังคับเราว่าเราจะต้องเขียนตรงนี้ตรงนี้เท่านั้นแต่ว่าเราเลือกได้ว่าเป็นโซนอ่าเขียนหรืออยากจะเขียนเลขอะไรอะไรเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้มันก็จะสลับกันเลือกเนาะขึ้นอยู่ว่าเล่นผู้เล่นกี่คนอันนี้ผม prefer การเล่นสามคนสามคนผมว่าสนุกมากสองคนยืดหยุ่นเกินไปครับเพราะว่ามันมีหลายอย่างให้ยืดหยุ่นกับเราและไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโบนัสต่างๆเนาะหรือว่าการที่ยอมหักแต้มแล้วเขียนเลขอะไรก็ได้เนี่ยนะครับผมว่าสามคนกำลังดีครับอ่าแล้วก็เล่นจบปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันก็มีวิธีการได้แต้มที่หลากหลายครับผมเคยเล่นเวอร์ชันก่อนหน้านี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเรามองแต่ปลายทางอ่ะแล้วพอการมองแต่ปลายทางผมรู้สึกว่าบางทีเราก็แค่เล่นให้ไปถึงจุดนั้นอ่ะมันมันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นแต่พอมาเวอร์ชันนี้นะที่ผมเคยเล่นก็คือเป็นตัวเต็มแล้วตัวที่พร้อมขายแล้วเนี่ยครับคือมันมีภารกิจที่แบบว่าระหว่างทางเยอะระดับหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นให้ก่อนจบสี่รอบเนี่ยถ้าเราทำนี้ได้เราก็ได้แต้มเยอะนะหรือก่อนจบรอบที่ห้าถ้าเราทำในนี้ได้เราจะได้แต้มเพิ่มมาอีกคือมันไม่ได้เยอะหรอกแต่มันเพิ่มมาอีกครับแต่ถ้าเรามัวแต่โฟกัส โปรเจกต์ระหว่างทางเป้าหมายระหว่างทางเนี่ยบอกเลยว่าแต้มมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยมันแค่สี่แต้มห้าแต้มเองแต่หลังๆเนี่ยโอ้โหมันมีทั้งแบบหกแต้มแปดแต้มอะไรเยอะแยะมากมายเนาะจากการที่ได้ตอนจบเกมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ระหว่างทางเนี่ยแล้วไปถึงปลายทางให้ได้ด้วยอันนี้ก็เป็นความ challenge อีกอย่างหนึ่งแต่อย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะคือมันไม่ได้ strict ขนาดนั้นเหมือนเกม Pattern Laying หลายเกมที่ผมไม่ชอบ เพราะว่ามันมันไม่ไหวมันโหลงอันนี้ก็ไม่ได้ลงนี้ก็เสียแต้มมันมันมีแต่ความรู้สึกแบบ feel bad เต็มหมดเลย แต่เกมนี้มันมีแต่ลงแล้วได้ลงไม่ได้ลงได้แต่สุดท้ายเนี่ยใครได้เยอะกว่านั่นเอง แล้วก็มีการตัดแต้มที่เราเรียกว่า voluntarily ที่จะตัดแต้มตัวเองนะเออยอมลดแต้มแล้วกันเพื่อให้ได้แต้มที่ดียิ่งขึ้นเลยเหมือนเกมหลาย ๆ เกมที่มีการกู้หนี้อะไรเงี้ยผมเลยชอบมากเกมยูโรที่เฮ้ยเรากู้ได้นะเออยอมโดนลดแต้มนิดนึงเพื่อที่ว่าเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เราลดแต้มเนี่ยจะทำให้ในอนาคตเราได้แต้มเยอะมากกว่าที่เรากู้นั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันได้บริหารอะไรในตัวของเราด้วยอันนี้ก็ใส่กิมมิคตรงนี้ออกมาลงมาแบบเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะก็ทำให้สนุกไปกับมันได้เป็นเรียกว่าเป็น taste ที่ผมชอบนะครับไอ้จุดๆนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะใครที่อยากได้เกมนี้ Connect นะครับผมก็ไปดูที่เพจ โฟร์ comma ได้ครับ โฟร์ ที่แปลว่าสี่ครับแล้วก็ C O M M A นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ Connect ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับใครที่หาเกมสบายๆนะครับ feel good นะครับ roll and write แล้วมันไม่ใช่แค่ feel good แบบเล่นไปเรื่อยๆ สมองตายเบลอๆนะแต่ว่าเฮ้ยมันมี combo มีการคิดวิเคราะห์มันมี objective ที่สุ่มมาแต่ละรอบทำให้ replayability เนี่ยมันเยอะจำนวนหนึ่งเยอะระดับหนึ่งนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกม Pattern Laying ที่ผมถูกใจเลยนะครับ ใครที่ชอบ Pattern Laying ที่ยืดหยุ่นเล่นสบายนะครับ เป็นมิตรกับทุกคนนะครับ และก็ Challenge แน่นอนเกมนี้เลยครับ แนะนำ โฟร์ Connect นะครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้